เจอกับพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์จีรศักดิ์เอาแล้วคู่นี้คู่ไหนก็ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างชิดกันกินกันใจกินจะมีมาต่างคนต่างมีคนที่ชิงกันมาเป็นเจ้าระหว่างเขาคนที่สูสีแล้วก็หัวท้ายผายต่อผายมือฟ้าสาวสวยเมืองฟ้าตกน้ำสีแดงไอ้แดงไปสักคนสูงว่าใจกับนักพยองวงยินเจ้าหน้าที่หินลงมาเนาะเริ่มเปลี่ยนเสียสีกีกันออกมาแล้
สู้อยู่เด็กสู้อยู่ สู้อยู่เรามั่วก็ละไทยมั้ง อ๋ออัดรอบสองแล้ว
ว ผู้ชมคู่นี้ถือว่าไม่ธรรมดาทีมงานเราเป็นเรือสีดาวเอาละครับเริ่มขยับขยี้เริ่มตีกันมาสาวสมุฟ้าสาวสมุฟ้าเริ่มขยับเริ่มขยับหน้าพยองอีเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้หน้าพยองหน้าพยองว่าไงเอาละครับทีมงานโค้ชเด่นเข็นขึ้นมาไม่ธรรมดาใส่กันมาพับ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 เลยจ้า
มาแดงเลย สู้เด็กมาไปเลยสู้เด็กมาไปเลย
มาแต่ของเราของฝากกับพี่น้องเลยตอนนี้ยังดูไม่ออกยังมองไม่ชัดเจนว่าไผเป็นไผเออที่สูสีหัวเริ่มใส่ท้ายเริ่มสะบัดต่างคนต่างกันต่างคนต่างบีสาวสวยเมืองฟ้าลองน้ำสีแดงเปิดศึกว่าเกมเจอกันนาพยองวงอินตอนนี้เริ่มสับแล้วนะพยองไม่ยอมแพ้พยายามจะใส่คอเราต้องเรียนเคียงคู่ลงมาทีนี้ที่ว่าโอ้ยตามตามพันธบัตรเริ่มเสียมาแล้วเริ่มเสียมาแล้วนะพยองเริ่มจับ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 เสียมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วที่ว่าสกลนครที่ว่ากาฬสินธุ์จะไปยังไงโอ้ที่สูสีแล้วอาจารย์เลย
แดงนี่แล้ว
เอาละครับหน้าพยองเริ่มเบียดหน้าพยองเริ่มเบียดสาวสวยฟ้าเริ่มขยับนี่สาวสวยฟ้าเริ่มขยับนี่หน้าพยองเบียดแล้วเบียดแล้วเบียดแล้วตีมาตีมาตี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 
เอ้ย
สุดท้ายก็
ระเบียบ
เข้าเส้นชัย
อันนั้นเขาเป็นระเบียบได้เสียเขาหรอกคุณเสียเขา มันร่วมกันขี่ไล่พวกก็จะได้รางวัลปีหน้ารางวัลมาให้หลายกว่านี้
ลำดับต่อไปในการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่
มันหน่อยพวก
4ครับเป็นสาวสวยเมืองฟ้า กับนาคพยองวงยิมครับผลการแข่งขัน